นี่ก็มาหาตุ๊ปี้ครับ เพื่อจะมาเจิมครับคุณผู้ชม
อันนี้ตัวล็อกกับตัวเปิดก่อนครับ
ก่ำลังฝึกเปิดอยู่ครับ ว่าจะได้ก็ฝึกเปิดครับ เปิดตี้รีโมทคุณผู้ชม ฝึกเปิดตี้รีโมท
เอาไปเนี่ย เอากล้องนั้นนะ ไปเรียกหามันนะ เออ เอาไป ออกไปด้านหลังนะ ไปนะ เออ
นี่ก็ เจ้าพระคุณก่ำลังจะเจิมครับ
สาธุ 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 พุทโธ มังคละสัมพุทโธ สัมพุทโธ ติตาสุตตโม พุทธมังคละมะ สัพพะทุกขาปะมุญจะเร ธัมโม มังคละสัมพุทโธ คัมภีโร สุตตโต อนุสัพพะปัญญาปะมุญจะเร สังโฆ มังคละสัมพุทโธ ทักขิเณยโย อนุตตโร สังฆมังคละมะ กัมมะ สัพพะโรคาปะมุญจะเร พุทธคุณัง ธัมมะคุณัง สังฆคุณัง พุทธรักษา ธัมมะรักษา สังฆรักษา พุทธแคล้วคลาด ธัมมะแคล้วคลาด สังฆแคล้วคลาด ชัยยะสุภวัง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 พุทโธ มังคละสัมพุทโธ สัมพุทโธ ติตาสุตตโม พุทธมังคละ สัพพะทุกขา สัพพะปัญญา สัพพะโรคาปะมุญจะเร ธัมโม มังคละสัมพุทโธ คัมภีโร สุตตโต อนุสัพพะปัญญาปะมุญจะเร สังโฆ มังคละสัมพุทโธ ทักขิเณยโย อนุตตโร สังฆมังคละมะกัมมะ สัพพะโรคาปะมุญจะเร พุทธคุณัง ธัมมะคุณัง สังฆคุณัง พุทธรักษา พุทโธ มังคละสัมพุทโธ สัมพุทโธ ติตาสุตตโม พุทธมังคละ สัพพะทุกขาปะมุญจะเร พุทธคุณัง ธัมมะคุณัง สังฆคุณัง พุทธรักษา ธัมมะรักษา สังฆรักษา พุทโธล้อม ธัมโมล้อม สังโฆล้อม ชัยยะสุภวัง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พุทธคุณัง ธัมมะคุณัง สังฆคุณัง พุทธรักษา ธัมมะรักษา สังฆรักษา พุทธอะระหัง ธัมมะอะระหัง สังฆะอะระหัง พุทโธล้อม ธัมโมล้อม สังโฆล้อม พุทโธ มังคละสัมพุทโธ สัมพุทโธ ติตาสุตตโม พุทธมังคมะ สัพพะทุกขาปะมุญจะเร ธัมโม มังคละสัมพุทโธ คัมภีโร สุตตโต อนุสัพพะปัญญาปะมุญจะเร สังโฆ มังคละสัมพุทโธ ทักขิเณยโย อนุตตโร สังฆมังคละมะกัมมะ สัพพะโรคาปะมุญจะเร พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ขออาราธนา ได้ศักดิ์สิทธิ์ ได้มหามงคลนี่ก็เอาไว้กับรถกับรางนี่ก็ขอหื้อคุ้มครองหื้อตลอดปลอดภัย ขออาราธนาหลวงป้อโต พุทธเมตตา หลวงป้อโตตึงสองเนื้อสองนี่ก็ขอหื้อคุ้มครอง รถของแม่เลี้ยงมาลีขัดเงางามนี่ก็ขอหื้อตลอดปลอดภัย ก็ขอหลวงป้อโตได้คุ้มได้ครองหื้อรถหื้อมีความตลอดปลอดภัย พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทธอาราธนา ธัมมอาราธนา จยสุภวัง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พุทธอารัง พุทธอาราธนา อาราธนา พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา จยสุภวัง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา พุทโธ มังคละสัมพุทโธ สัมพุทโธ เตนะสุตตโม พุทธสัพพะทุกขาปะมุญจะเร
เสร็จสิ้นไปแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบายครับ